สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับพี่น้องครับ คือมื้อนี้วันที่ 14 สิงหานะครับ ปี 65 ครับ บัดนี้สิมาเว้าให้พี่น้องฟัง เมื่อคืนนี้มันมีเหตุการณ์ครั้งที่ 4 น่าจะเทื่อที่ 4 เทื่อที่ 5 นะครับ อาจารย์แจ็คมือคีย์บอร์ดเพิ่นวูบนะครับ เพิ่นวูบ เพิ่นเปิดอาการวูบ สุขภาพเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดนะฮะ ก็เลยสินัด ก็เลยสิมาขึ้นมาคุยกับทีมนักดนตรีเฮานะครับ ว่าจะให้อาจารย์แจ็คเพิ่นไปรักษาตัว ให้หยุดรักษาตัวก่อน ไม่ใช่เหรอ อาจารย์มอดไม่ใช่ แต่ว่าก็สิถามความคิดเห็นนะครับของทีมดนตรีเฮาว่าจะเอาจั่งใดเป็นแบบใด ว่าสิหาคนมาแทนอาจารย์แจ็คนี่ได้บ่ มื้อนี้ก็มีคนมาแทนอยู่ครับ มีอาจารย์เพิ่นมาเล่นแทนอาจารย์แจ็คอยู่ครับ เพิ่นบ่สำบาย อาจารย์แจ็คก็สิมาปรึกษากันกับทีมดนตรีเฮาว่า ให้หามือแซกซอยกัน แล้วก็มือคีย์บอร์ดซอยกัน จากแต่กี้โพสต์ไว้ว่าให้หามือแซกกับมือมิกซอยกัน บัดนี้ได้หาสามคน สิเป็นเทิงแซก เทิงมิก เทิงคีย์บอร์ด มอดมานี่ มอด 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 มานี่ มานี่ เอา มานั่งพี้ มานั่งพี้ นั่งลงนี่ นั่งลง จารย์เป ใส่เสื้อแดงคือแต่ว่ามอดมิวสิกเด้ เชิญครับ เชิญ เชิญ ถ่ายเห็นเบิดทุกคนบ่นี่ ไป คือจั่งซี้ล่ะ สิเอิ้นมาถามนี่คืออาจารย์แจ็คหลายรอบแล้ว บอกเพิ่นแล้วว่าสิให้เพิ่นเซา ให้ไปรักษาตัวสุขภาพลาวซะ
ครับ
คือผมโทรหาเจ้าดึกๆ นั่นแหละ
ครับ
สิแจ้งน่ะ ตอนแจ้งน่ะ
ผมกำลังฮอดห้องพอดี
ฮะ
ผมกำลังฮอดห้องลงเซเว่นพอดี ว่าโทรมา ผมก็โทรศัพท์ไปได้หมด ผมเลยบ่ได้รับ ผมเลยโทรกลับ มันมีหยังสะดวกว่า
เฮาสิ พอสิหาผู้ใดมาแทนได้บัดนี้ สิเอาที่ประจำนำเฮาเลยนี่แหม อ้ายอยู่ทางใดอ้าย
แกติดงานอยู่ทางโพอยู่
อ๋อ
แกติดอยู่
อยู่ในเพื่อนพุ่น แต่ว่าอั่นเลาก็บ่ทันได้ไปง่ายดอกอาจารย์แจ็คก็คือรอให้หามือคีย์บอร์ด ให้หามือคีย์บอร์ด ให้มาแทนเลาได้ก่อน เลาจั่งสิไป เมื่อคืนก็บอกเลาอยู่คุยกับเลาอยู่ว่างหั้นก็ย่างคุยกับไอ้เหมียวอยู่ กับเมียแกนั่นว่า เออให้ไปรักษาตัวก่อน แต่ว่าให้หาคนมาแทนก่อนได้ก่อนจั่งไปนะ บัดนี้ก็เลยเอิ้นทีม ดนตรีเราทุกคนมาถามว่าสิให้แกพักรักษาตัวก่อนนี่สิพากันว่าจั่งใด ถ้าอั่น อาจารย์นั่นป้อมบ่มาเมื่อคืนนี้จักสิเป็นแนวใดเอ้า เลาวูบ
เลิกตี
เออ
2พอดีครับเลยมาเลย
ฮะ
ทักบอกไอ้แจ็คทักบอกว่ามาซอยแหน่ แจ็คก็เลยมาเลย
อา
พอดีแกเล่นอยู่เครือครับเลิกอยู่เครือพอดีอยู่ใกล้ๆก็เลยมาแต่แม่นเลิกอยู่พู้นบ่มาฮอดพี้ประมาณตี
อืม
3หรือตี 4
อา
ไกลก็พี่
นึกว่ามันสิขึ้นมาเห็นแกแหมว่าสิถามแกก็สิบอกแกอีกเที่ยหนึ่ง ก็สิเอาตามที่ผมเว้านั่นล่ะเนาะ
แล้วแต่บอสครับ
เออ
บอสบอกก็ได้บ่ยาก
หนึ่งล่ะเลาได้พักร่างกายสุขภาพเลาดูแลเจ้าของ สองมันก็สิบ่ได้เสียงานหน้างานมา ถ้าเกิดบ่มีคนมาสวนช่วยเมื่อคืนนี้เฮ็ดจั่งใดเอ้า
อีก3คน
สามชิ้นเอ้า
สิบ่หยุมคือจั่งมื้อนั้นบ่
<laughs>
<laughs> หยุมจนปวด
คือเลาบ่แม่นว่าเลาหัวก็เป็น เลาก็ สี่รอบห้ารอบแล้วแหม ก็นึกว่าแม่นเลาสิขึ้นมาอยู่ ให้เว้าให้เลาเข้าใจย้านเลาว่าเออ ยังเล่นได้อยู่บางเทื่อเลาก็ฝืนเจ้าของเดะ
วันละปืนครับปีแรกผมเห็นผมก็ตะลิโตนเลา
เบิ่งทรง เออบางเทื่อเลาก็ฝืนเจ้าของ
สั่นเราหลังสั่นแบบ
เออ ก็เลยแบบอยากให้เลาพักผ่อนซะ
เลาบ่ไหวแต่ตอนก่อนสิเข้างานแล้วครับที่ผมหามือคีย์บอร์ดมาแทนผมก็หาบ่ได้
เออ
เลาโทรหาผม ก่อนสิขึ้นเล่นก่อน3ประมาณ3 ทุ่มนะครับ
อืม
ผมขี่รถออกมาว่าจะบ่หามือคีย์บอร์ดมาแทนอ้ายบ่ไหวพะนะ เดี๋ยวผมจักสิหาไสแล้วมีแต่คนติดงานเบิด
เออ
ก็เลยว่าเอออ้ายเล่นเองอ้ายฝืนเล่นเองก็ได้
บัดนี้มือแซกเราหาได้ไปมือแซก พอสิมีคนมาบ่
ยังเลยครับตอนนี้
มีแต่ชุดที่ถามมา
ฮะ
ที่ด้าน อาจารย์แจ็คกัน อาจารย์แซกครับที่ทักมา
เพิ่นเป่า ทรอมโบนบ่แม่นบ่
ครับมันมีแซกทำเป็ดทำบุญ
สามคน
ครับ
<laughs> มันก็บ่ไหวแหล้วเนาะอยากได้แต่แซก
อันว่าเพิ่น
เพิ่นมาเป็นทีมเพิ่นน่ะบ่
บ่อยากมา มาเป็น
อ้าว เคยเห็นทางรถแห่ประกาศหามือกีตาร์อยู่กลับไปบ่นี่ มือกีตาร์รถแห่เดะนี่
บ่ไปบ่ไปอยู่นี่ล่ะดีแล้ว
เอาบ่
เดี๋ยวดี
อยู่นี่ดีแล้ว
เอาหมู่บ่ถามหาบ่
ถาม
<laughs>
ถามไอ้แบงค์โทรมาหา
เออ
เมื่อวานโอ้มื้อนี้
เออ
ตอนเช้า
เห็นเขาออกรถตู้พู้นเดะล่ะ
เอารถตู้ไว้
ตากแอร์อยู่นี่ล่ะดีแล้ว
เขามีรถ เขามีรถตู้เดินทางส่วนตัวเดะ
ก็เลยไอ้ว่าโอ้เดี๋ยวหาซอยเดี๋ยวหาซอย
อืม
เลาว่าอยู่ว่าโอ้บ่อยากกลับไปดอก
เออ นี่ก็อยู่เพิ่นก็เฮ็ดเทพื้นเทหยัง เฮ็ดห้องน้ำให้หม้องกระท่อมที่เราเฮ็ดนั่นล่ะ เฮ็ดต่อเติมออกไปฝั่งพู้น สิมีผู้ใดแหน่ที่ว่ามาสิว่าสิมาแทนจารย์แจ็ค ที่อยู่ใน โครงการที่เราสิเปลี่ยนจารย์อามบ่จารย์อาม
แต่คนมาเคยมาเล่นนำมีจานนี่กับจานอามครับ
เลา เปลี่ยนกันมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อจั่งซี้ก่อนบ่
เพื่อนจานอามก็สิมาครับ
เออ
แล้วว่าเราสิมามื้อนี้ล่ะมัน ว่าสิ ได้คนไปแทนเราแล้วมันเรามัน ร้านเราเพิ่นว่าก็มีซ้อมว่าซั่นเราก็เลยมาบ่
เออ
เราเลยไปซ้อมให้เพิ่นว่าซั่นเราว่า โทรมาหาผมวางเที่ยง เลยได้เรามา
อืม อาจารย์นี่เพิ่นเล่นอยู่ไส
ทีมจอนบ่ครับ หรือว่าว่างฮอด18
ก็ว่าฮอดไปแล้ว
ว่างฮอด18
เป็นทีมดนตรีบ่
เขาเล่นกับพวกร้านเบียร์
เป็นทีมจอน
อ๋อ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ฝากให้พี่น้องช่วยหาอั่นมือคีย์บอร์ดช่วยนำแหน่ มือคีย์บอร์ด มือกีตาร์รถแห่มือคีย์บอร์ดอยู่ร้าน มือแซกอยู่ร้าน มือมิกซ์อยู่ร้าน แม่ม ขาดแคลนนักดนตรี
ตั้งทีมใหม่บ่ขาดแคลนนักดนตรี
ขาดแคลนนักดนตรีทีม
ขาดแคลนนักดนตรีอีหลี เอาตามนั้นล่ะครับพี่น้องคือเอิ้นนักดนตรีเพิ่นมาถามมาคุยมาออกความคิดเห็นเรื่อง อาจารย์แจ็คเราก็สรุปเป็นว่าคือสิให้อาจารย์แจ็คเพิ่น กลับบ้านไปพัก รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับ ก็รอจนกว่าทางร้านเราสิมีคนมาแทนเลานั่นล่ะ จั่งสิให้เลาพัก แต่มื้อนี้ก็ให้อาจารย์นักดนตรีทางอื่นเพิ่นมาเล่นคีย์บอร์ดช่วยก่อนอยู่นะครับ หาช่วยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือคีย์บอร์ด มือแซกแล้วก็มือมิกซ์นะครับประจำร้านศิลปินอีสานนะฮะแล้วก็มือกีตาร์ประจำรถแห่ศิลปินอีสานครับพี่น้องครับ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มันได้ซ้อมเพลงหยังบ่
บ่มีหรอกครับ
มีเหรอ
เพราะว่าเรามาจักสิเข้าซึม
บ่มีดอกเนาะ ก็สิทวนเพลงเพิ่นเพิ่นก็สิเพิ่นเล่นอยู่ลานเบียร์เพิ่นก็สิได้หลายเพลงอยู่ดอก
ครับ <chuckles> จำบ่ได้
เป็นได้อยู่
อืม
มันก็เคยมาเล่นแทนเราอยู่ช่วงเราเข้าโรงพยาบาลช่วงว่าหั่น3-4 มื้อ
อ๋อ เออๆๆไป
เราเคยมาเล่น
แยกย้ายกันตั่วบัดนี้ตามนั้นล่ะ ก็ตกลงกันแล้วครับพี่น้องครับ ก็คือว่าสิให้อาจารย์แจ็คเพิ่นพัก นะครับผมหาช่วยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่อีกนะครับผมสวัสดีครับ
บ่นอนซะล่ะ